คุณเคยรู้สึกไหมว่า เรื่องบางเรื่องควรจบไปนานแล้ว แต่ใจยังเอากลับมาคิดซ้ำ คำพูดบางคำควรปล่อยผ่าน แต่มันยังสะเทือนอยู่ในอก ความเจ็บปวดบางอย่างควรจะจางไปตามเวลา แต่แค่หลับตาภาพเดิมๆก็กลับมาอีก นั่นเพราะแม้เหตุการณ์จะผ่านไปแล้ว แต่ใจยังยึดอยู่กับมัน ธรรมชาติของชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งมาเพื่อผ่าน ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด ความสุขก็แค่ชั่วคราว ความทุกข์ก็ไม่ยั่งยืน คนก็มาแล้วจาก ความรักก็มาแล้วเปลี่ยน แม้แต่ร่างกายของเราเองก็ไม่เหมือนเดิมในแต่ละวัน ธรรมะจึงบอกว่า เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป นั่นคือธรรมชาติของทุกสิ่ง ไม่มีอะไรจีรัง ไม่มีสิ่งใดถาวร แต่เพราะใจเรายังไม่เข้าใจข้อนี้อย่างลึกซึ้ง เราจึงพยายามยึด ยึดว่าเขาต้องอยู่กับเรา ยึดว่าเรื่องนั้นต้องไม่เกิด ยึดว่าความสุขนั้นต้องกลับมาอีก ยึดว่าอดีตไม่ควรเปลี่ยน และยึดว่าเราควรได้มากกว่านี้ การยึดจึงเป็นจุดเริ่มของความทุกข์ ไม่ใช่เหตุการณ์ ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่โลก แต่คือใจเราที่ไม่ยอมปล่อย เหมือนน้ำที่ไหลมาตามลำธาร หากเรายื่นมือออกไปสัมผัส มันจะเย็นสดชื่น แต่หากเราพยายามจับมันไว้ เราจะไม่เหลืออะไรเลย นอกจากมือที่เปียกและใจที่ผิดหวัง ชีวิตก็เช่นกัน ทุกสิ่งในชีวิตล้วนชั่วคราว แต่ความพยายามจะทำให้มันถาวร กลับทำให้เราเจ็บ คุณเคยไหม เลิกกับใครไปนานแล้ว แต่ยังฝันถึง ทะเลาะกับคนที่ไม่สนิท แต่ยังรู้สึกแย่เวลานึกถึงหน้าเขา ได้รับคำดูถูกเมื่อ5 ปีที่แล้ว แต่วันนี้ยังจำได้แม่นยำ เพราะใจไม่ใช่นาฬิกาที่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว มันย้อนกลับไปได้ และมันยึดได้แน่นกว่าสิ่งใด แล้วเราจะทำอย่างไร ไม่ต้องบังคับให้ลืม ไม่ต้องฝืนให้ตัดใจ แค่รู้ทันว่าใจเรากำลังยึด และค่อยๆวาง เหมือนเราถือของหนักๆอยู่ ไม่ต้องรีบปล่อย แต่รู้ไว้ว่าถือไว้นานไปมันเจ็บ เมื่อเราเริ่มเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อจะผ่านไป เราจะหยุดเรียกร้องให้สิ่งต่างๆ เป็นอย่างที่ใจต้องการ และจะเริ่มอยู่กับความจริงมากกว่าความคาดหวัง คนที่เข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยง จะไม่เกลียดเวลาความสุขจบ จะไม่แค้นเวลาคนเดินจาก จะไม่โทษตัวเองในเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ และจะไม่ตัดสินคุณค่าของตัวเองจากสิ่งที่เปลี่ยนไป เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนจึงไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่คือความจริงที่ปลดปล่อยเราให้หยุดยึด ให้วาง และให้ใจได้พัก บางคนถามว่า แล้วถ้าปล่อยแล้วจะเหลืออะไร คำตอบคือ คุณจะเหลือตัวคุณเองที่ไม่ต้องเหนื่อยกับการยึด ไม่ต้องทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยน และไม่ต้องร้องไห้กับสิ่งที่ไม่อาจย้อนคืน คุณจะเหลือปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เรามีจริง คุณจะเห็นคุณค่าของทุกลมหายใจ แม้จะเรียบง่าย แม้จะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่มันสงบและเป็นของจริง เพราะสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่าความสงบในใจ และความสงบจะไม่เกิดขึ้น ถ้าใจยังยึดสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ทุกสิ่งมาเพื่อผ่าน แต่ถ้าใจไม่ปล่อย มันจะกลายเป็นภาระ ไม่ใช่ความทรงจำ แต่เป็นพันธนาการ วันนี้ลองถามใจตัวเอง คุณกำลังยึดอะไรอยู่ อดีตไหนที่ควรวาง เรื่องไหนที่ควรให้อภัย คนไหนที่ควรปล่อยให้เดินออกไปโดยสงบ เพราะทุกการปล่อยจะเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่เข้ามา และทุกการวางจะเบาเท่ากับการเดินต่อไป ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อจะผ่านไป แต่ใจเรานี่แหละที่ต้องเลือกจะปล่อยมันไปหรือเปล่า